ดีค่ะ ท่านผู้ชมทางบ้าน พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ดิฉันววนาสวรรค์ ยังคิดถึงท่านผู้ชมทางบ้านเสมอค่ะ ในคลิปนี้ดิฉันจะเล่าเรื่อง วิญญาณออกจากร่าง ในตอนต่อไปนะคะ ซึ่งตอนนี้ดิฉันจะตั้งชื่อเรื่องว่าวิญญาณออกจากร่าง เพราะความรักและความผูกพันค่ะ ดิฉันจะขอเริ่มเล่าเลยนะคะ ดิฉันมีเพื่อนสมัยก่อนนี้ดิฉันทำงานโรงงานนะคะ โรงงานทอผ้าแห่งหนึ่ง ดิฉันมีเพื่อนมากมาย เพื่อนๆของดิฉันก็รักดิฉัน เรารู้ใจกันค่ะ เพื่อนๆจะให้ความเข้าใจดิฉัน รู้ใจดิฉันทุกอย่าง ตามปกติแล้วคนเราเนี่ยนะคะ จะมีเพื่อนรักหรือเพื่อนสนิทเนี่ยก็จะมีประมาณ 3-4 คนนะคะ แต่สำหรับตัวดิฉันนี่เพื่อนที่สนิทเนี่ยมีประมาณไม่ต่ำกว่า 10 คนขึ้นไปค่ะ แต่เพื่อนที่คบกันจริงๆแล้วก็จะมีประมาณ 30-40 คน เฉพาะเพื่อนที่อยู่ในกะเดียวกันนะคะ ส่วนเพื่อนต่างกะก็มีค่ะ ส่วนมากเขาจะรู้จักดิฉันก่อนที่ดิฉันจะรู้จักเขา พอเราคบกันสักพักหนึ่งก็จะสนิทกันเร็วมาก ดิฉันก็มีความสุขมาก ไม่เหงาเลย สมัยตอนที่ดิฉันทำงานอยู่นะคะ เพื่อนๆจะรู้ใจดิฉัน จะรู้ว่าพรุ่งนี้ดิฉันต้องการจะทานอะไร ดิฉันนอนอยู่ตื่นขึ้นมา อาหารก็จะมาอยู่ที่หัวนอนนะคะ เขาจะรู้ว่าดิฉันชอบอะไร หรือไม่ชอบอะไร เขาก็จะจัดหาให้ดิฉัน ทำให้ดิฉันมีความสุขที่อยู่กับเพื่อน ทีนี้เพื่อนต่างกะก็เขาก็มาสนิทกับดิฉัน เราไปเที่ยวด้วยกัน ก็เขาก็ชวนไปเที่ยว ดิฉันก็มีความสุขอะค่ะ ก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง เขาอยู่กะกลางวัน ผู้หญิง ทีนี้เพื่อนคนนี้เนี่ยเขามีชื่อสองชื่อ ชื่อเล่นกับชื่อจริงเนี่ย สองพยางค์ ดิฉันก็รู้จักชื่อเล่นเขา ทีนี้คนเราเนี่ยปกติเนี่ยชื่อเล่นเนี่ยมันจะต้องพยางค์เดียวใช่ไหมคะ ชื่อจริงก็จะใช้สองพยางค์หรือสามพยางค์ ทีนี้เนี่ยเพื่อนคนนี้เนี่ยชื่อเล่นก็สองพยางค์ ชื่อจริงก็สองพยางค์ ดิฉันก็รู้จักชื่อเล่นเขา เราก็คบกัน ก็สนิทกัน ทีนี้เนี่ย ก็มีอยู่วันหนึ่ง ดิฉันทำงานแล้วกลับไปบ้าน หลานชายของดิฉันก็บอกว่า เขามีแฟนอยู่คนหนึ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนของดิฉัน ดิฉันก็ฟังแบบผ่านๆ ไม่ได้สนใจอะไร เพราะว่าเขาเนี่ยเจ้าชู้แล้วก็มีแฟนเยอะ ทีนี้เนี่ยหลานชายคนนี้ก็เคยสั่งให้ดิฉันเนี่ย ไปที่ทำงานแล้วก็ช่วยไปตามแฟนเขาให้หน่อย แต่หลานชายเนี่ยเขารู้จักชื่อจริง เขาเรียกชื่อจริงของเพื่อนคนนี้ ดิฉันก็ไม่รู้จักชื่อจริงเขา ดิฉันก็ไปตามให้ตามปกติก็ไม่เคยเจอ ได้แต่ไปสั่งในห้องบอกว่านี่นะคนชื่อนี้นะ มีคนต้องการพบที่หน้าที่ทำงาน เขาก็ออกไปแต่ดิฉันก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร นี่ก็พูดเสร็จดิฉันก็ไป ทีนี้พออยู่มาได้ประมาณสัก 5-6 เดือน ดิฉันก็ได้ข่าวว่าหลานชายดิฉันจะแต่งงาน ก็มาแต่งงานกับเพื่อนของดิฉันที่ดิฉันรู้จักชื่อเล่นเขา มารู้อีกทีหนึ่ง คนคนเดียวกันแต่มีสองชื่อ ทีนี้ดิฉันก็รู้ว่าเพื่อนคนนี้จะมาแต่งงานกับหลานชายดิฉัน ดิฉันก็บอกว่าอย่าแต่งนะ แต่งไม่ได้ เพราะหลานชายเราไม่ใช่คนดี กินเหล้าเมายา เที่ยวผู้หญิง เจ้าชู้ การงานไม่เป็นหลักแหล่ง ก็เขาก็บอกว่า หนูจำเป็นต้องแต่ง เพราะว่าหนูได้กันแล้ว ดิฉันก็บอกกับเขาว่า ได้แล้วก็ต้องเลิกได้ บอกเขาไปอย่างนี้ อย่าแต่งเด็ดขาด ทีนี้คนเรามันมีกรรมอะนะ มันมีเวรกรรมอะ มันหนีไม่พ้นอะ เขาก็เลยบอกกับดิฉันว่าเขาท้อง ดิฉันก็เข่าอ่อนเลย ก็เลยจำเป็นต้องยอมให้เขาแต่งงานกัน พอเขาแต่งงาน ไม่ประมาณสักเดือนหนึ่ง เขาก็มาลาออกจากงาน ถามเขาว่าทำไมต้องลาออก เขาบอกว่าแฟนเขาน่ะคือหลานชายดิฉันเนี่ยให้ไปอยู่ต่างจังหวัด ให้ไปอยู่ต่างจังหวัดเพื่อจะได้เป็นครอบครัวเดียวกัน ดิฉันก็ถามเขาว่าคิดดีแล้วเหรอ เขาก็บอกว่าเขาคิดดีแล้ว สุดท้ายเขาก็ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด ซึ่งจังหวัดนั้นนะดิฉันน่าจะไปเดือนละ1ครั้งเพื่อไปประชุมสหกรณ์นิคม ดิฉันจะไปเดือนละ1ครั้ง เดือนแรกดิฉันไป ดิฉันจะมีขนมนมเนยผลไม้รากไม้ติดมือไปฝากทุกครั้งก็ยังไม่มีปัญหาอะไร เดือนที่2เดือนที่3ก็ไปทุกเดือน ดิฉันสังเกตว่าหลานสะใภ้ของดิฉันคนนี้เนี่ย เพื่อนของดิฉันคนนี้ซึ่งมาเป็นหลานสะใภ้เนี่ย รู้สึกว่าเขาผ่ายผอมลง เขาก็ถามว่า ดิฉันก็ถามเขาว่าหลานชายไปไหน แฟนเธอน่ะไปไหน เขาก็บอกว่าไม่อยู่บ้านแล้ว เขาก็ไปติดผู้หญิงบ้านเหนือ พอเขากลับมาเขาก็ไปติดผู้หญิงบ้านใต้ เขาไม่ค่อยอยู่บ้านเลย เขาไม่สนใจหนูแล้ว อะไรอย่างนี้ พูด ดูท่าทางเขาจะมีความทุกข์แล้วแหละ ดิฉันก็สงสารเขา แล้วก็รักเขามาก ดิฉันก็ตอนนั้นก็เงินก็ไม่ค่อยมีนะ ก็เคยให้เขาเหมือนกัน แต่ก็ให้ได้ไม่เกิน500อ่ะ เราก็แย่ ตอนนั้นก็ซื้อที่ผ่อนที่ ผ่อนที่ผ่อนบ้านอะไรประมาณนั้นอ่ะ ผ่อนที่นี่แน่นอน ซื้อที่ไว้2แปลง ก็ทำงานด้วย เราก็ฐานะก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ช่วยได้ก็ไม่มาก ก็สงสารเขาก็ไม่รู้จะช่วยยังไง พอประมาณสัก เขามีลูก2คน เขามีลูกได้2คนแล้ว เขาก็ค่าใช้จ่ายในบ้านทั้งหมดก็ได้จากพี่สาวของดิฉันที่ช่วยเหลือค่าใช้จ่าย ถึงเขาจะช่วยเหลือยังไงแต่มันก็ไม่พอเพราะว่ามีเด็ก2คน หลานสะใภ้ของดิฉันคนนี้เขาก็ต้องเลี้ยงลูกอยู่บ้าน ก็จะออกไปทำงานที่ไหนอะ ต่างจังหวัด มันก็ไม่มีงานทำใช่ไหม ร่างกายเขาก็ผ่ายผอมลง บวกกับการคิดมาก จนกระทั่งมีลูกขึ้นมาอีกคนหนึ่ง เราก็ถามเขาว่าทำไมไม่คุม ทำไมปล่อยให้มีทำไม เขาก็บอกเขาคุมแล้ว แต่เด็กมันก็มาเกิดเอง ก็ไม่รู้จะทำยังไง ทีนี้พอลูกคนที่3ก็สั่งให้เขาทำหมันเลย ทำหมันเสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กก็โตขึ้นประมาณอายุมาคนเล็กประมาณสัก 3-4 ขวบ เขาคงทนไม่ไหวแล้วแหละ หลานสะใภ้คนเนี้ย เขาคงทนไม่ไหวแล้ว เขาเป็นทุกข์มากเลย เขาไม่มีความสุข แล้วต่างจังหวัดนะ อาหารการกินมันก็หายาก เขาก็เลย มาที่กรุงเทพ ซึ่งดิฉันก็อยู่กรุงเทพนะคะ เขาก็มาบอกกับดิฉันว่าเขาจะย้ายมาอยู่กรุงเทพแล้วนะ เขาจะมาหางานทำ ส่วนลูกอ่ะจะให้พี่สาวของดิฉันเนี่ย แม่สามีเขาเนี่ยเลี้ยง แล้วเขาก็จะส่งเงินไป เขาบอกว่า เขาชีวิตเดียวคนเดียว เขาไม่เอาแล้ว เขาไม่กลับไปอยู่ที่บ้าน อยู่เป็นภรรยาหลานชายของดิฉันเด็ดขาด เขาเบื่อ กับการที่นิสัยความประพฤติของหลานชายดิฉัน เหมือนอย่างที่ดิฉันพูดว่าไม่มีผิด ทีนี้เขาก็เลยมาบอกกับดิฉันว่า หนูมาลาน้านะ เขาเรียกดิฉันว่าน้า เราก็โอเค ไม่เป็นไร ในเมื่อจะมาทำงานก็เดี๋ยวไปเคลียร์ทางต่างจังหวัดให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยกลับมา ทีนี้ดิเขาก็นั่งรถไปดิฉันมานั่งคิดอีกทีนึงก็เขาจะมาอยู่กรุงเทพอ่ะ เขามาลาเราทำไม เขาต้องไปลาคนที่ต่างจังหวัดสิ ถึงจะถูก ดิฉันนึกขึ้นได้ก็ลุกขึ้น ไม่ทันแล้ว รถออกไปแล้ว เขานั่งรถ รถออกไปแล้ว ไม่ทันแล้ว สมัยก่อนโทรศัพท์มันก็ไม่ค่อยมีอะนะ ก็เลยไม่รู้จะทำไง เอ๊ะ ทำไมต้องมาลาเรา ทั้งๆที่เขาจะมาอยู่กรุงเทพ เขาต้องไปลาคนต่างจังหวัดสิ เอาก็โอเค ไม่ทันก็คงไม่เป็นไรนะ คิดงี้ พออยู่มาได้ประมาณสักเดือนหนึ่ง ก็ได้ข่าวว่าหลานสะใภ้คนนี้เสียชีวิต เขาเสียชีวิตเพราะหกล้มที่สระไปฟาดกับโม่แป้ง โม่ปูนอะ มันเป็นหินอะ ที่เขาทำสำหรับโม่แป้งอะ มันเป็นหิน ศีรษะแตก แล้วก็ไปเสียชีวิตที่จังหวัดกาญจนบุรี ที่โรงพยาบาลกาญจนบุรี ดิฉันก็ไป พอได้ข่าวดิฉันก็เสียใจมาก ดิฉันก็ไป ในขณะที่นั่งรถไปน่ะ ฉันก็พูดถึงเขาตลอดเลย แล้วก็กรวดน้ำให้เขา กรวดน้ำให้เขา แล้วก็พูดถึงเขาตลอด พอรถไปถึงวัด ฉันเปิดประตู เปิดประตูแล้วลุกขึ้นยืน กลิ่นปะทะจมูกดิฉันทันทีเลย กลิ่นคล้ายๆกับว่า หนูเน่าหรืออะไรเน่าสักอย่างน่ะ ปะทะจมูกดิฉัน ดิฉันก็มองหา ถ้าปกติอะ ถ้าเขาอยู่อะ ดิฉันมาหาเขาเนี่ย เขาจะเอาแขนมาคล้องที่แขนฉัน ตลอด จะไม่ยอมห่าง เวลาไปที่บ้านเนี่ย ไปเจอกันเนี่ย เขาก็จะทำงานอะไรก็แล้วแต่ เขาจะต้องทิ้งงานทันทีเลย เพื่อมาอยู่กับดิฉัน มาพูดคุยกับดิฉัน เพราะว่าเรา ผูกพันกัน เรารักกัน ทีนี้ดิฉันก็หาเขาก็เรียกไปทานข้าวนะฉันก็คงทานไม่ลงอ่ะ ก็มองหาเอ๊ะทำไมวัดนี้ทำไมกลิ่นเน่ามันมีอย่างนี้อ่ะ ทีนี้ก็หาไม่เจอ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงมั้งกลิ่นนี้มันกลิ่นมันก็หายไปพอกลิ่นหายไปเราก็ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มานั่งคุยกัน กับพี่สาวของหลานสะใภ้คนนี้ญาติๆเขาก็มากันเยอะแยะเลย พี่สาวเขาก็พูดขึ้นว่า ดีนะน้องสาวเขาเนี่ย เขารู้ฉันกลัวนะ เขาไม่มาให้ได้แม้กระทั่งกลิ่นก็ไม่มาให้ได้ยินมาให้ได้กลิ่นเลยอะไรเลย พอเขาพูดอย่างนั้นดิฉันสะดุ้งเลยบอกโอ้โหงั้นเราก็ได้เต็มๆเลยที่เนี่ย ก็เลยท้าพิสูจน์ ก็เลยเดินไปที่หน้าศพ จุดธูป ขอพิสูจน์อีกหนึ่งครั้ง ถ้าเธอมาอยู่ใกล้ๆเรา ถ้าวิญญาณเธอมาอยู่ใกล้ๆเรา ถ้าเราปักธูปนี่ขอให้กลิ่นมาเลย ยังไม่ทันจะปักเลยโอ้โหเต็มที่เลยโอเคโอเค สื่อสารได้ ทีนี้ เราก็อยู่กันที่วัดทั้งมืด คือต้องนอนค้างที่วัดเลย นอนค้างที่ศาลาเลยเพราะว่ามันไกลอะนะ ก็ไม่อยากจะกลับมาไปไปกลับๆก็เลยมีญาติทาง หลานสะใภ้ ทางดิฉัน คนเยอะมาก ก็นอนกันที่ศาลาเลย ก็พี่สาวเขาก็พูดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะทำบุญเช้าทำบุญให้น้องสาวเขาเขาจะเป็นเจ้าภาพทำบุญ พูดอย่างนี้ ดิฉันก็ฟังไว้ ทีนี้พอมืด เราก็นอนกันฉันก็นอนกับหลานสาวอีกคนหนึ่ง นอนคู่กัน ห่มผ้านอนคู่กันสองคนกับหลานสาว หลานสาวก็คือน้องชายของแฟนของ คนตายเนี่ยค่ะ ก็นอน ด้วยความเหนื่อยความเพลียค่ะ ก็หลับ หลับ เพราะความเหนื่อยอ่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้หยุดเลยเนาะ พอหลับไปก็ ใครเคยล้มทั้งยืนบ้าง อันเนี้ย พอดิฉันหลับไปแล้วฉันลุกขึ้นทั้งยืนเลย แปลกความจริงปกติเราลุกขึ้นเนี่ยเราต้องนั่งก่อนใช่ไหมแต่อันเนี้ยลุกขึ้นทั้งยืนมันดีดขึ้นมาเลยอ่ะดีดขึ้นมา ปิ้งอย่างเร็วเลย ดิฉันเองก็ยังไม่ตั้งตัวไม่ติด มันดีดขึ้นมาแล้วมันก็มายืนอยู่ปลายเท้าตัวเองก็ยืนมองตัวเองนอนอยู่อ่ะ แต่มันแปลกอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่า มันแข็งแรงอะนะ ร่างกายเนี่ยแบบตัวเองเนี่ยแข็งแรงกระปี้กระเป๋าสดชื่นมันไม่เหมือนตอนที่อยู่ ตอนที่นอนอยู่แต่ตอนที่นอนนี่รู้สึกมันเพลียมันเหนื่อยมันล้าอยากจะหลับ แต่พอเรา ออกมาแล้วเนี่ยพอออกมาจากร่างตัวเองเนี่ยรู้สึกมันแข็งแรงกระปี้กระเป๋าสดชื่น รู้สึกว่ามันร่าเริงแจ่มใส ทีนี้พอได้สติเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็หันไปมอง หลังจากที่มองตัวเองแล้วเนี่ย มองตัวเองนอนอยู่เนี่ย ก็หันไปมองทางด้านขวา ก็เป็นที่โลงศพตั้งอยู่ จะมีดอกไม้ประดับหน้าศพใช่ไหม มันก็เดินไปเลย ไม่ได้เดินธรรมดาครับ วิ่งด้วย วิ่งเลย ไปถึงนั่นก็เอามือเนี่ยเคาะโลงศพ ก็เรียกชื่อเขา นี่เธอลุกได้แล้ว เร็วลุกลุกลุกอย่านอน เวลานอนมีอีกตั้งเยอะตั้งแยะ จะนอนทำไม ลุกเลยลุกเลย ก็เรียกเขา ทีนี้พอเรียกแล้วก็เราก็จะเห็นว่าฝาโลงมันก็เปิดออก อันนี้ขอยืนยันว่าไม่ได้ฝันนะคะ อันนี้วิญญาณออกจากร่างจริงๆ ฝาโลงนี่เปิดออก ฝาโลงเปิดออกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ศพก็ลุกขึ้น ก็ลุกขึ้น ลุกขึ้นนั่ง แล้วก็เขาก็ยืน เสร็จเรียบร้อยเขาก็ก้มลงมา แล้วเราเนี่ยก็ไปยืนตรงช่องว่างของต้นไม้ ช่อไม้ที่เขาประดับอ่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอามือเนี่ยเอื้อมไปจับ ให้เขาส่งมือมา แล้วเราก็ประคองตัวเขาเนี่ยให้ลงมา แปลกเนาะ ถ้าเป็นคนเนี่ยเหยียบช่อไม้เนี่ย เหยียบช่อดอกไม้เนี่ย ช่อดอกไม้มันต้องร่วงต้องหล่น แต่ถ้าเป็นวิญญาณเนี่ยไม่ร่วง เหยียบต้นไม้เนี่ยเหยียบแค่ไปปลายเขาก็เหยียบได้แล้ว ก็เหยียบกิ่งนู้นเหยียบกิ่งนี้ เหยียบช่อนู้นช่อนี้แล้วเขาก็ลงมาได้ พอลงมาเสร็จเรียบร้อยได้เราก็บอกเขาว่า เราไปวิ่งเล่นกันเถอะ ไปวิ่งเล่นซ่อนหากันดีกว่า ชวนเขาแบบนี้ เขาก็บอกไปที่นะ ไปเลย ก็จับมือกันวิ่งออกมาจากศาลา วิ่งไปที่โบสถ์ ออกไปเล่นตรงไหนกันดีล่ะนะ เขาว่าอย่างนี้ เราก็บอกเขาว่า แล้วแต่เธอละกัน เขาว่าอย่างนี้ ก็ไปวิ่งซ่อนหา เขาว่าเป็นคน ดิฉันน่ะเป็นคนหาเขาก่อน ก็เขาก็ฉลาดนะ เขาก็ไปวิ่ง เขาก็ไปซ่อนหาตรงที่เก็บกระดูกอะตรงที่เป็นเจดีย์เก็บกระดูกอะ จะเอ๋จะเอ๋กันอยู่ตรงนั้นอะ ทีนี้ไอ้เราอะ มันคนเสียงดังอะแล้วก็เป็นคนวิ่งไม่เรียบร้อย มันเป็นบรรยากาศกลางคืนมืดๆเงียบสงัด เราก็เสียงดังไงเอะอะมะเทิงอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกับว่าเราเนี่ยไปกวนคนนอนอะ เหมือนกับว่าเราเนี่ยไปต่างหมู่บ้านนะเราไปกวนคนนอนหลับไปกวนคนนู้นกวนคนนี้เขาแต่เขาก็ไม่สนใจเรานะคนที่เขาอยู่ในโกศน่ะพวกกระดูกต่างๆนานาน่ะกระดูกคนนู้นคนนี้ที่เขาอยู่ในตามโกศน่ะมันเป็นบ้านของเขา แต่เราเนี่ยไปเอะอะข้างๆบ้านเขาไงเขาก็คงจะรำคาญนะแต่เขาก็ไม่อยากพูดอะไรไงเขาก็เห็นว่าเราเนี่ยซุกซนวิ่งเล่นเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวคงไปอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยความรู้สึกเป็นแบบนั้น และอีกอย่างหนึ่งเราเนี่ยจะมองเห็น อะไรเนี่ย ที่เราจะมองเห็นเนี่ยต่อให้อยู่ลึกขนาดไหนเนี่ยเราจะเห็นหมดเลย ถ้าเป็นคนธรรมดาเนี่ยนะ ถ้าเราเป็นคนเนี่ย เราจะเห็นใครอยู่ในบ้านเนี่ยเราจะต้องเข้าประตูบ้านเราถึงจะเห็นใช่ไหม เข้ามาในห้องเราถึงจะเห็นเขาแต่ถ้าเราเดินผ่านบ้านคนเนี่ยถ้าเราเป็นวิญญาณเนี่ย เราจะมองเห็นเขาเลยนะ เห็นเขาเลยนะเขาทำอะไรอยู่อะ มองมาเนี่ยนอกบ้านเนี่ยเห็นเลย เห็นว่านอนอยู่เห็นว่าทำกับข้าวอยู่เห็นหมดเลยมองทะลุปูโป่งเลยเพราะฉะนั้นนะ ถ้าคิดจะหนีอะไรเนี่ยหนีได้ แต่อย่าหนีดวงวิญญาณ หนีไม่พ้นหรอกเขาเห็นเราหมด เห็นแบบสว่างเลยนะมองทะลุไงมองทะลุกำแพงมาเห็นหมด ทีนี้ดิฉันเองก็เหมือนกัน ก็วิ่งเล่นไปวิ่งเล่นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาถึงตาดิฉันเนี่ย จะต้องเป็น คนแอบ ทีนี้หลานสะใภ้เนี่ยก็ต้องเป็นคนหา ทีนี้ท่านอาจจะแปลกใจว่าทำไมคนเสียชีวิตทำไมมีเวลามาวิ่งเล่นซ่อนหา ทำไมไม่เสียใจว่าต้องจากคนนู้นจากคนนี้ คุณก็ต้องเลิกสงสัยได้เลยเพราะว่าหลานสะใภ้คนนี้เขาอยู่เขาไม่มีความสุข แต่เขาตายเนี่ยเขาตายหนีความทุกข์ เขาถึงได้มีความสุขตอนตายไง เขาไม่อยากอยู่แล้วเขาไม่อยากอยู่กับแฟนเขาแล้ว เขาไม่อยากอยู่กับสามีเขาแล้วเขาเบื่อ ใช่ไหมพอเขาตายไปนี่เขามีความสุขอ่ะเขาก็เลย มีอารมณ์ที่มาวิ่งเล่นกับดิฉันไง นี่เรื่องเป็นแบบนี้ บางคนเนี่ยเขาตายแล้วเขามีความทุกข์ ต้องจากลูกจากพ่อจากแม่จากคนนู้นจากคนนี้ เพราะว่าเขาอยู่ในโลกมนุษย์เขามีความสุขไงเขาก็เลยไม่อยากจาก แต่หลานสะใภ้คนนี้เขาอยู่แล้วเขามีความทุกข์ แต่เขาตายแล้วเขามีความสุขเขาก็เลยมีอารมณ์มาวิ่งเล่นกับดิฉันได้ไง นะ และทีนี้ดิฉันเนี่ยก็เป็นคนไปแอบ ก็ไม่รู้จะไปแอบที่ไหน ก็เลยมองเห็นใน แท่นปูนอะ เป็นสี่เหลี่ยมอะที่เขาเก็บศพอะที่เขาเก็บศพอะเป็นแถวๆอะ เอ๊ะก็คิดในใจว่าถ้าเกิดเราเข้าไปแอบในนี้มันท่าจะดีเนาะ หลานสะใภ้เขาคงจะไม่เห็นเราหรอกคิดอย่างนี้ไง ทีนี้ไอ้เราเนี่ยมองเห็น ในกูดังเก็บศพอ่ะมันมี ศพเก่าศพใหม่อะไรเงี้ยไงแล้วมันมีกูดังว่างๆอันหนึ่งอ่ะจะเข้าไปแอบหลานสะใภ้ในนั้น แล้วทีนี้ ทีนี้ มันมีศพอยู่สองศพ ไอ้ศพด้านซ้ายเนี่ยเป็นศพผู้ชายกำลังอืดเลย อยู่ในนั้นเรามองเห็นไงแต่โกดังปิดโบกปูนเรียบร้อยแล้วเรามองเห็น หุยน่ากลัวจัง ศพด้านขวาเนี่ยเป็นศพผู้หญิงหรือผู้ชายก็ไม่รู้นะ แต่มันแห้งแล้วอะ ผมเผิมร่วงแล้วอะ อันนี้ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ทีนี้ไอ้กลางๆเนี่ยมันว่างไงเรา ดิฉันก็จะเข้าไปแอบหลานสะใภ้ในนั้น ทีนี้หลานสะใภ้ก็เดินมาก็บอก น้าพร้อมยัง เราก็บอกกับเขาบอกว่านี่เธอมานี่เดี๋ยว เราอะจะเข้าไปแอบเธอในนี้นะ เธอห้ามเห็นเราด้วยแหละ บอกเขาอย่างนี้เพราะนิสัยเขาเป็นแบบนี้ไงเขาก็ยิ้ม เขาก็กำลังจะวิ่งไป ซ่อนหากันบอกเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป ก็เราดิฉันก็ชี้ไปที่ศพผู้ชายที่ว่ากำลังอืดชี้ไป ทำไมหรอเขาบอกทำไมเหรอทำไมเหรอนะเขาว่าอย่างงี้ บอกว่ากลัวเขาอะสิ บอกเขาก็หัวเราะเขาบอกน้าจะไปกลัวเขาทำไมน้าก็เป็นเหมือนเขาแล้วก็บอกอย่างงี้ ไอ้เราก็ลืมไปไง <coughs> เพราะไอ้ความกลัวไง ทีนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปแอบ ในนั้นอะ หลานสะใภ้เขาก็เดินมา พร้อมยังพร้อมยังเขาก็เดินมา ไอ้เราก็มองเห็นเขา เราคิดว่าเขาไม่มองเห็นเราไง มองเห็นมองทะลุปูนออกมา เห็นขามาก่อนแล้ว เขาก็เดินเดินทำเป็นแกล้งเดินเลยมา แล้วก็หันกลับมาตลบหลังอีกทีจ้าเอ๋ตกกระจายเลย โอเคก็เล่นกันจนกระทั่งวิ่งเล่นกันนะ เล่นกันอย่างเงี้ย ทั้งตีสี่ ก็มากอดคอกัน กอดคอกันแล้วก็มองไปที่ศาลา บอกว่านี่เธอ บอกอะไรดิฉันก็บอกกับหลานว่านี่เธอเห็นไหมน่ะ พี่สาวเธอนะเขาตื่นแล้วนะ วันเนี้ยเขาจะเป็นเจ้าภาพ <coughs> ขออภัยค่ะ วันนี้พี่สาวเธอเขาจะเป็นเจ้าภาพ ทำบุญเช้าให้เธอน่ะ นี่เพื่อนหลานสะใภ้คนนี้ก็บอกว่า เขาก็ไม่พูดอะไรเขาก็เฉยเขาก็แค่ยิ้มยิ้มแล้วมาหึกหน้าแล้วดิฉันก็บอกเขาว่า เรากลับกันเถอะเดี๋ยวคนจะเห็น คุณ <coughs> ขออภัยค่ะ คอแห้ง เขาก็บอกว่าเราก็บอกเขาว่ากลับเหอะเดี๋ยวคนเห็น หลานสะใภ้เขาก็ผงึกหน้าก็บอกก็ไปกันก็จูงมือกันเดินไป เดินกันไปที่ศาลา จูงมือไป ก็ไปส่งเขาที่โรงศพอ่ะ เดินไปส่งเขา เขาก็เหยียบกิ่งเหยียบช่อมาดอกไม้ที่จัดให้นะเราก็ประคองเขาอะ เอามือนี่ประคองเขาจับแขนเขาขึ้นประคอง บอก เธอเหยียบดีๆนะเดี๋ยวต้นไม้มันหล่นลงไปเดี๋ยวคนจับได้ ไอ้การที่ว่าดวงวิญญาณเนี่ยที่เขากลัวคนเห็นเนี่ยเขากลัวมากเลยนะ ทำไมเขาถึงกลัวมันเหมือนเป็นกฎเหล็กอย่างหนึ่งอะที่เขาไม่ให้ดวงวิญญาณแสดงตัวตนให้มนุษย์เห็นน่ะ เหมือนมีความผิดอะประมาณนั้นเลยนะ เหมือนเราเป็นมนุษย์แล้วเราทำผิดกฎหมายอะประมาณนั้นนะ มีความรู้สึกอย่างนั้นเลย ห้ามไม่ให้ใครเห็น เราก็บอกกับดิฉันก็บอกเขาว่าเธออย่าเหยียบต้นไม้หล่นนะ เดี๋ยวคนเห็น อย่าให้ใครรู้ บอกตอนนี้ไม่มีใครเห็นหรอก ก็ให้เขาค่อยๆปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปแล้วเขาก็ลงไปในโรง แล้วเขาก็ลงไปนอนแล้วฝาโลงก็ปิดเหมือนเดิม ส่วนตัวดิฉันก็วิ่งทะเลตแต่มาเลยวิ่งแบบ ร่างกายนี่แข็งแรงมากเลยวิ่งวิ่งมา เดินเดินกึ่งเดินกึ่งวิ่งอ่ะ มาเห็นตัวเองนอนอยู่ มันเหมือนเป็นแม่เหล็กอ่ะ มันเหมือนเป็นแม่เหล็กเลยนะไปเห็นตัวเองเนี่ยมันอยู่เฉยไม่ได้นะต้องกระโดดใส่เลย กระโดดใส่แล้วก็ลืมตาขึ้นมา มาตี 5ลืมตาคนอื่นเขาลุกกันแล้ว ไม่มีแรงแม้แต่จะเอื้อมมือเนี่ยไปจับหลานสะใภ้อะไปจับหลานไม่มีมือมันจะเอื้อมมือไปจับหลานน่ะเพราะว่าหลานเขาลุกแล้วก็เริ่มพับผ้าแล้วอะจะเอื้อมมือไปจับหลานเขา หลานสาวที่นอนอยู่ด้วยกันน่ะไม่มีแรงเลยนะ ไม่มีแรงเขาก็แปลกใจ เขาบอกน้าลุกเถอะ หลานสาวนะน้าลุกเถอะ ก็จะพูดบอกกับเขาว่าลุกไม่ไหวโหมันพูดยากมากเลยอะทำไมพูดยากขนาดนั้น เขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร เขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรนอนต่ออีกหน่อยเพราะว่าเขาไม่ได้เลี้ยงเช้าเขาเลี้ยงเพล น้านอนต่ออีกหน่อยให้แข็งแรงก่อนว่างี้ ก็เลยนอนต่อ ประมาณสัก 2 โมงก็ลุกขึ้นมาค่อยมีแรง แต่ก็แปลกนะเล่าให้ใครฟังไม่ได้ คือเขาเนี่ยเหมือนว่าเหมือนปิดปากไม่ให้เล่าให้ใครฟังนะทั้งที่อยากจะเล่าก็เล่าไม่ได้แปลก เรื่องก็เลยจบก็มีแค่นี้ค่ะ ก็เรื่องทั้งหมดนี้ดิฉันขอรับรองว่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับดิฉันค่ะ เป็นเรื่องจริงแล้ว ดิฉันก็ คิดว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์ให้กับพี่น้องท่านผู้ชมทางบ้าน นะคะ ก็ยังไงก็ช่วย ช่วยคอมเมนต์ให้ด้วยค่ะ ดิฉันจะได้ทราบว่าดิฉันบกพร่องอะไรตรงไหนติชมได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ